เบาที่ความรู้สึกคำนี้เลย เบาที่ความรู้สึก พอเบาที่ความรู้สึกมันจะรู้สึกถึงรู้สึกโอ้โห จะเข้าใจไงวะเนี่ย อ่ะฟังไว้ก่อนไม่ต้องเข้าใจ เบาที่ความรู้สึก ความรู้สึกคือนึกคิดนะ เบาที่ความรู้สึก ความรู้สึกคือนึกคิด คิดอะไรก็คิดไปเถอะ แต่คิดแล้วมันเบา หรือคิดให้มันเบาๆเห็นไหมอย่าคิดดัง สวัสดีเซรับด้วย พอไม่คิดดังคิดดังคิดเบาๆมันจะเบาที่ความรู้สึกเบาที่ความรู้สึก พอเบาไปถึงจุดหนึ่งมันจะไปรู้สึกถึงรู้สึก หรือรู้สึก ว่าไม่รู้สึก แต่ก็รู้สึกได้ โอ้โคตรเนียนเลยมาเหมียวได้ไหมเนี่ยคำเนี้ย มีใครได้มั้ง นี่พูดเป็นชั้นๆนะแยกให้เรียบร้อยนะครับ เออ เบาไปเรื่อยๆเนี่ย เกาะเกาะขี่มันเลยไม่ใช่ไปตามดูตามรู้ไม่ใช่ไปตามดูเกิดดับตุบดูดูทำไมล่ะ มึงดูทำไมมึงดูมึงจะขึ้นเครื่องบินแล้วมึงดูเครื่องบินบินไปมึงจะไปไหนได้ไปไหนไม่ได้มึงต้องขึ้นเครื่องไปเลยเหยียบไปเลยอากาศ เบารู้สึกเบาคิดเบาคิดเบาคิดเบาไปเรื่อยคิดเบาๆมันจะไปรู้สึกว่า มันรู้สึกว่าเฮ้ย หรือรู้สึกว่าไม่รู้สึกแต่รู้สึกได้